สวัสดีค่ะ คลิปนี้นั้นก็จะ เปลี่ยนแนวเนาะ นิดนึง วันนี้ จะมาแชร์ประสบการณ์ โอนเงิน ข้ามประเทศผ่าน Transfer Wise เนาะอันนี้นะคะ คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยเคยใช้คอมใช้คอมโอน แต่ตอนนี้เราโหลดแอปเข้ามาในมือถือแล้ว แต่ว่าเราก็ ไม่ใช่ผูกบัตรเครดิตกับแอปของเราเนาะเราก็ยังใช้แบบว่า ยังใช้การโอนแบบว่าโอนผ่านธนาคารอยู่ ไปดูกันเลยค่ะ มันจะมีแบบว่าเนาะ ไอเนี่ยแอปมันก็จะเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ของเราคือใช้ภาษาเยอรมัน แต่คิดว่าระบบมันคงจะเหมือนกัน ระบบมันคงจะเหมือนกัน ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าแตกต่างกันแค่ภาษาแค่นั้นนะ ทีนี้ เราไปดูกันเลยว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้คลิกรูปขึ้นมาแล้ว นะ ตรงนี้หน้าตานี้มันจะเป็นหน้าไอ้นี่นะ หน้า Konto นี่คือหน้าบัญชีของเราเนาะ เนี่ย หน้าตาบัญชีของเรามันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นชื่อบัญชีอะไรเงี้ย แล้วก็มีอย่างนี้เงี้ย แต่เราไม่ได้ผูกกับแบงก์ไง ไม่ได้ผูกอะไร ก็คือเราไม่ต้องกดอะไร คือว่า แค่เนี้ยมีให้เป็นหน้า เขาจะโชว์มาหน้านี้เนาะ หน้าบัญชีของเราเนาะ ทีนี้ถ้าเราจะกดโอนเงินนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยที่วงไว้แดงๆเนี่ย วงไว้แดงๆที่มีลูกศร ชี้เขียวๆเนี่ย ลูกศรสีเขียวๆเนี่ย แล้วก็ มีปุ่มสีเขียวๆแล้วก็วงไว้แดงๆเนี่ย ถ้าเราจะกด โอนเงินเนาะ แล้วเราก็ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ มันก็จะมาหน้านี้ ก่อนอื่นเลยเนาะ ลืมบอกว่าก่อนอื่นเราต้องมีบัญชีนะคะ ต้องมีบัญชีของ TransferWise เนี่ย คือเราต้องไปสมัครลงทะเบียนของเขา แล้วก็ใส่อีเมลเราลงไป แล้วก็ตั้ง password ตั้งรหัสผ่านของเราลงไปอะไรเงี้ย แล้วเราต้องจำได้ด้วยว่าเราใช้อีเมลอันไหน แล้วก็ใช้รหัสผ่านอันไหน คือจดไว้เลยจำให้ได้ด้วย นะ แล้วก็เราถึงจะมีบัญชีเนี้ย เราถึงจะได้แบบนี้มาเนาะ พอเวลาเราโหลดแอปเข้าไปในมือถือแล้วเราก็กรอกอีเมลของเราที่เราสมัครไป แล้วก็กรอกรหัสผ่านของเราที่เราสมัครไว้นั่นแหละ ทีนี้เราก็ติดตั้งในมือถือเราได้เลย มันก็จะสะดวกในการโอนครั้งถัดไปนะคะ ทีนี้นะ มาถึงนะหน้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนาะ คือหน้าบัญชีของเราเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราจะกดส่งเงินเนี่ย เราก็กดตรงนี้เลยเนี่ย ที่วงไว้แดงๆเนี่ย ที่ปุ่มสีเขียวๆเนี่ย มันจะขึ้นมาหน้าเนี้ยหน้าเนี้ยเนี่ย อันนี้เราลองทำรายการโอนเป็น 50 ยูโรเนาะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะ ทำพิมพ์จำนวนเงินเข้าไปเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนค่าตรงเนี้ยเปลี่ยนค่าเงินตรงเนี้ย ค่าเงินตรงนี้คือ ค่าต้นทางคือประเทศที่เราอยู่ ประเทศที่เราอยู่เราใช้ค่าเงินยูโรแล้วก็เอาเป็นค่าเงินยูโรตรงข้างบนเนี่ยถ้าคุณอยู่ประเทศอื่นแล้วก็ใช้ค่าเงินของประเทศที่คุณอยู่เนาะข้างบนเนี่ยคือค่าเงินของประเทศต้นทางไหนเมาส์หายไปไหน เนี่ยตรงนี้ค่ะคือค่าเงินของประเทศต้นทาง แล้ว อันนี้คือต้องเปลี่ยนด้วยค่ะข้างล่างเนี่ยค่าเงินเนี่ย ค่าเงินของประเทศปลายทางที่เราจะโอนไปค่าเงินของบัญชีผู้รับนะว่าถ้าเข้าอยู่ประเทศไทยแล้วก็เนี่ย เราเวลาเราคลิกตรงลูกศรเนี่ยมันจะมีมาให้เราเลือก คลิกตรงลูกศรตรงเนี้ยลูกศรลงชี้ลงเนี่ยมันจะมีมาให้เราเลือกค่าเงินแต่ละประเทศ เนาะถ้าเราจะโอนกับไทยแล้วก็ เปลี่ยนเป็นค่าเงินไทยตรงนี้เนาะทีนี้พอเรา เปลี่ยนค่าเงินอะไรเสร็จแล้วเราก็มาใส่จำนวนเงินตรงเนี้ยนะ เราต้องใส่มาใส่จำนวนเงิน บางทีถ้าเราลืมใส่จำนวนเงินอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาเป็นพันยูโรเลยนะเราต้องเปลี่ยนเพราะว่าไม่งั้นเราจะถ้าเราไม่เปลี่ยนตรงนี้มันจะเป็นการโอนไปพันยูโรเลยอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้ ไปดูนะคะพอเราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนค่าเงินข้างบนเปลี่ยนค่าเงินข้างล่างแล้วเราใส่จำนวนเงินลงไปพอใส่จำนวนเงินลงไปเสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้นะคะตรงเนี้ยตรงสีเขียวๆเนี่ย เนาะคือกดต่อไปนะมันจะขึ้นว่าภาษาอังกฤษก็ next อะไรเงี้ยภาษานี่มันขึ้น weiter อะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็ไปดู ต่อไปเลยเนาะขั้นตอนต่อไปเลย ทีนี้มันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้ให้เรา เลือกว่าเราจะโอนไปให้ใครเนาะ อันนี้ข้างบนนี้คือว่าโอนไปสู่บัญชีของเราเองที่เมืองไทยแต่เราไม่เลือกเราเลือกโอนไปให้คนอื่นถ้าเวลาเรา จะโอนไปให้คนอื่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกตรงเนี้ยที่มุม ที่วงไว้ที่วงแดงๆไว้เนี่ย คือเราเลือกตรงเนี้ยกดจึ๊กตรงเนี้ย คือโอนไปให้คนอื่นนะ มันก็จะขึ้นมา หน้านี้ให้เรา มันขึ้นมาหน้านี้ให้เรานะคะ ทีนี้ให้เรากรอกข้อมูลทีเนี้ยกรอกข้อมูล คนที่เราจะโอนไปให้ ตรงเนี้ยตรงข้างบนเนี่ยคือให้ใส่อีเมล ของคนที่เราจะโอนไปให้นะ ถ้าเราไม่มีอีเมลของเขาเราก็ใส่อีเมลของเราก็ได้ใส่หมายเลขอีเมลของเราก็ได้ไม่มีปัญหานะเพราะ นันเคยทำแล้วใส่อีเมลของตัวเองนี่แหละ แล้วก็อันเนี้ย ตรงเนี้ยแถวที่2เนี่ย แถวที่2เนี่ย มันจะเป็น แบงค์ข้อมูล ของธนาคาร อันนี้แถวที่2นี่ไม่ต้องกรอก แถวที่2เนี่ยที่มันขึ้นตัวหนาๆตัวดำๆหนาๆเนี่ย อันนี้ไม่ต้องกรอกแต่เรามากรอกเนี่ยตรงเนี้ย ขีดที่3เนี่ยขีดที่3คือกรอกชื่อ และนามสกุล ของปลายทางของผู้รับเงินของที่เราจะคนที่เราจะโอนไปให้กรอกชื่อและนามสกุลเนาะ ทีเนี้ยมาแถวเนี้ย เนี่ยแถวแบงค์ ทีนี้เรามาคลิกตรงเนี้ยคลิกตรงลูกศรชี้ลงเนี้ยมันจะให้เราเลือกชื่อแบงค์ชื่อธนาคาร ว่า ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเราจะโอนไป บัญชีผู้รับน่ะ เราจะโอนไปให้ใครเขามีบัญชีธนาคารอะไรเงี้ยเราก็เลือกเอามีธนาคารกรุงเทพมีธนาคารกสิกรไทยหรือว่าธนาคาร กรุงศรีอะไรเงี้ยหรือว่าธนาคารธกสอะไรเงี้ยก็โอนได้เหมือนกันนะมันจะขึ้นมาให้เราเลือกธนาคารนะพอขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็มากรอกทีเนี้ยพอเราเลือกธนาคารเสร็จแล้วมันจะขึ้นธนาคารตรงเนี้ย ขึ้นตรงนี้เลยถ้าเป็นกรุงเทพมันขึ้นกรุงเทพตรงนี้เลย พอมันขึ้นเลือกธนาคารเสร็จแล้ว เราก็ มากรอกหมายเลขธนาคารของผู้ที่เราจะโอนไปให้กรอกลงตรงเนี้ยเนี่ยกรอกลงตรงเนี้ย พอกรอกหมายเลขธนาคารเสร็จ หมายเลขบัญชีธนาคารเสร็จแล้วเราก็ มากรอก ที่อยู่ค่ะเนี้ยโซนนี้เป็นโซนที่อยู่เนาะเริ่มเลยตรงเนี้ย ให้เรามากดลูกศรเนี่ยเพื่อเลือกประเทศ เราโอนไปให้คนผู้รับอยู่ประเทศไหนเราก็เลือกเอา เลือกประเทศเอาถ้าจะโอนไปไทยก็เลือกประเทศไทยอะไรเงี้ย เนาะลูกศรมันจะมีลูกศรให้เห็นไหมลูกศรเนี่ยเวลาถ้ามีลูกศรชี้ลงเนี้ยให้เรากดคลิกที่ลูกศรแล้วมันจะมีขึ้นประเทศมาให้เราเลือกแล้วก็เลื่อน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 ไปเลื่อนไปเลือกเอาเนาะแล้วทีนี้ ข้างล่างที่เป็นเลือกประเทศน่ะตรงเนี้ย ตรงขีด บรรทัดเนี้ยเขาจะให้ใส่ จังหวัดใส่ชื่อจังหวัด ที่ ปลายทางผู้รับน่ะใส่ชื่อจังหวัดที่ของผู้รับเนาะเขาอยู่จังหวัดอะไรก็ใส่ลงไปกรุงเทพก็กรุงเทพอุบลก็อุบล หรือว่าภูเก็ตก็ใส่ภูเก็ตลงไปเนาะเอานี้เอาที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเขานะ มากรอกแล้วก็อันนี้กรอกเป็นถนน นะ ข้างเนี้ยเส้นเนี้ยกรอกถนนแล้วก็กรอก บ้านเลขที่นะ ตรงเนี้ยกรอกถนนลงไปแล้วก็กรอกบ้านเลขที่ลงไป แล้วก็แถวล่าสุดเลยแถวล่างล่าสุดเลยตรงเนี้ย ใส่กรอกรหัสไปรษณีย์ลงไปนะคะพอเรากรอกครบแล้วกรอกข้อมูลครบแล้ว ทีนี้เราก็มากดตรงนี้เลยที่วงไว้เขียวๆเนี่ย กดวงไว้เขียวๆเนี่ยเนาะ พอเรากดแล้วเราก็ไปดูต่อไปเลย พอเรากดเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ให้เรานะคะ ตามรูปนี้เลย มันจะขึ้นให้เราเลือกเหตุผล เลือกจุดประสงค์ เลือกเหตุผลว่าเราจะโอนไปทำไม ให้เรากดตรงนี้เลย กด เนี่ย กดตรงนี้เลยเนี่ยที่วงไว้ แล้วมันจะขึ้นมา มันจะมี list ขึ้นมาให้เราเลือก ว่าจะโอนไปด้วยเหตุผลอะไร มันจะแบบว่า มีให้เลือกโอนไปให้ครอบครัว โอนไปบริจาค หรือว่าโอนไปเพื่อธุรกิจอะไรเนี้ย หรือว่าโอนไปเพื่อใช้ในการก่อสร้างบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนกันนะ มีให้เราเลือกหรือว่าโอนไปเพื่อจ่ายค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยเขามีให้เราเลือกเนาะ เราก็ดูเอา แล้วพอเราเลือกเสร็จแล้ว เราก็มากดตรงนี้เลย กดตรงเนี้ย ที่วงไว้สีแดงอะที่มันเป็นสีเขียวๆวงไว้สีแดงนะพอเรากดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้าเนี้ยทีเนี้ย มันจะขึ้นมาสรุป detail คือสรุปข้อมูล ข้อมูลให้เราเช็คดูว่าข้อมูลผู้รับปลายทางนะ่ะ ข้อมูลคนที่เราจะโอนไปให้เนี่ย มันถูกต้องไหม เช็คดูตรงนี้มันจะเป็นจำนวนเงินที่เราจะโอนไปให้เขาที่เรากรอกจำนวนเงินลงไปนะ ตรงนี้จะเป็นจำนวนเงิน แล้วก็ชื่อของคนที่เราจะโอนไปให้ตรงเนี้ยนะ แล้วทีนี้ ตรงนี้เขาจะแบบว่าอีเมลมาอะไรเงี้ย มีเบอร์อีเมลมาให้เราว่าเอออีเมลตรงนี้ถูกไหม แต่อันนี้เราเซ็นเซอร์ไปนะ เราเซ็นเซอร์ไปคือมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไง ก็เลยเซ็นเซอร์ จริงๆแล้วมันจะมีเนี่ย มันจะมีอีเมล มันจะมีอะไรบอกให้เราอยู่ อันนี้มันก็จะมีโค้ดของธนาคารบอกให้เราอยู่ แต่นี่เราเซ็นเซอร์ไป เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ จะมาเปิดเผยแบบนี้ไม่ได้ แล้วก็เซ็นเซอร์ไป ตรงนี้ก็คือเป็นหมายเลขบัญชีของผู้รับที่เราได้กรอกไปแล้วอะ่ะเขาให้เราดูสรุปข้อมูลให้เราดูอีกทีว่ามันถูกต้องไหมอะไรเงี้ยเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นชื่อของผู้รับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นจำนวนเงินที่เราโอนไปอะไรเงี้ย ให้เราตรวจสอบดูอีกครั้งไงเขาสรุปข้อมูลสรุป detail มาให้เราตรวจสอบดูอีกครั้ง พอเราตรวจสอบดูแล้วทุกอย่างถูกต้องแล้วเราก็มากดตรงนี้เลยทีเนี้ยกดยืนยันคำนี้คือตรงนี้คือยืนยันนะคะ ตรงที่เป็นสีเขียวๆที่เราวงสีแดงๆไว้เนี่ย กดยืนยัน พอกดยืนยันเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมา รูปถัดไปนะคะ พอกดยืนยันเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้เลย เขาบอกว่าคุณอ่ะจะ โอนเงินไปให้TransferWise ด้วยวิธีไหนอะไรเงี้ยของเราเราเลือกโอนไปทางธนาคาร อันนี้ของเราเราเลือกโอนไปทางธนาคารนะโอนผ่านธนาคาร อันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูต่อไปนะ ส่วนคนที่เลือกให้เลือก ส่วนคนที่เลือกโอนแบบว่า เลือกโอนผ่านบัตรเงินสดเนี้ยเราก็กดตรงนี้ได้เนี่ยกดตรงนี้ได้แต่เราก็ต้องให้ข้อมูลเราต้องไปกรอกข้อมูลบัตรเงินสดของเรานะคราวนี้ หรือว่าเราจะเลือกโอนผ่านบัตรเครดิตอะไรเงี้ยก็กดตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย เครดิตเนี่ยแต่เราก็ต้องไปกรอกข้อมูลบัตรเครดิตของเราเหมือนกันเนาะ อันนี้มันคือทางเลือกไงแล้วแต่ใครจะเลือกพวกนี้มันจะเนี่ยโอนผ่านบัตรเนี่ยมันจะง่ายกว่ามันจะถึงเร็วกว่ามันจะไวกว่าไงแต่ถ้าโอนผ่านธนาคารเนี่ยมันจะใช้เวลาวันหรือว่า2วันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะต้องไปทำการโอนทางธนาคารอีกเนาะไปดูกันเลยค่ะ ของเรานะประสบการณ์ส่วนตัวของเราเราเลือกโอนผ่านธนาคารเราก็จะกดตรงเนี้ยเนี่ยที่วงไว้สีแดงๆเนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เรา ขึ้นมาหน้านี้ให้เราเขาถามเราว่า เนี่ยเราจะ เขาถามเราว่าเนี่ยบัญชีของเนี่ยบัญชีตัวเนี้ยบัญชีที่เราจะโอนไปให้เขาเนี่ย มันเป็นบัญชีของเรา เองใช่ไหมบัญชีของเราเองใช่ไหมเราก็กดเลือกตรงเนี้ยเพราะว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีเองเราก็กดเลือกตรงเนี้ยแล้วมันก็ขึ้นลูกศรถูกต้องมาให้เราเรากดตรงเนี้ย แต่สมมติว่าแต่นะ ถ้าใครมีบัญชีร่วมกับสามีหรือว่าบัญชีร่วมกับเพื่อนหรือว่าบัญชีร่วมกับคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องมากดตรงนี้นะกดตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยแถวข้างล่างเนี่ยกดตรงนี้ไปแล้วเราก็ต้อง ให้ พิมพ์ชื่อของผู้ร่วมบัญชีเราไปด้วย นะ แล้วทีนี้ ในกรณีนะในกรณีที่คนไม่มีบัญชีเป็นของตัวเองเนี่ยใช้บัญชีร่วมกับคนอื่นนะร่วมกับสามีร่วมกับเพื่อนร่วมกับญาติอะไรก็ว่าไปก็มาเลือกแถวข้างล่างเนี่ย แล้วก็แต่ต้องกรอกข้อมูลของผู้ร่วมบัญชีของเราลงไปกรอกชื่ออะไรลงไปเนาะ พอทีนี้พอเราเลือกแล้วเสร็จแล้วเราเลือกอันนี้นะเราเลือกอันแรกเนาะเพราะว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีเองเรามีบัญชีเป็นของตัวเองทีนี้พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้เลยค่ะสีฟ้าเนี่ย สีฟ้าข้างล่างเนี่ย กดตรงนี้เลยแล้วมันก็จะมา หน้านี้นะคะ แล้วมันก็จะมาหน้านี้ มาหน้านี้มาให้เรา เขาจะส่งข้อมูลของเขามาให้เราเนี่ย ข้อมูลของ TransferWise นะเขาจะส่งมาให้เราเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะให้หมายเลขบัญชีของเขามาให้เราเนี่ย หมายเลขบัญชีหมายเลขSWIFT code อะไรเงี้ยแล้วก็หมายเลข หมายเลขตรงนี้มันเป็นหมายเลข reference นะ reference ตรงเนี้ยให้เราถ่ายรูปไว้ เพื่อที่จะเอาข้อมูลไปกรอกตอนเราจะไปโอนในธนาคารของเราอะ เราก็ ถ้าไม่ถ่ายรูปไว้ก็จดไปก็ได้ จดเนี่ยจดเบอร์หมายเลขบัญชีเนี่ยตรงเนี้ย ตรงคำว่า IBAN เนี่ยเราจดหมายเลขบัญชีไว้ จด หมายเลข Swift code ไว้ แล้วก็จดหมายเลขอันนี้ไว้ที่เราขีดไว้เนี่ย Verbindungsweg แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนมันเป็นreference number นะ reference number ตรงเนี้ย ก็ จดไว้จดข้อมูลไว้ ที่บอกมาเนาะพอจดเสร็จแล้วก็ให้กดตรงนี้เลย ให้กด ที่วงไว้แดงๆเนี่ยตรงสีฟ้าๆเนี่ยที่วงไว้แดงๆให้เรากดตรงนี้พอเรากดตรงนี้แล้วมันก็จะมาหน้านี้ให้เรา เอาไม่ใช่มันพอเรากดตรงนี้แล้วเราก็ออกไปได้เลย ไม่ใช่มันก็จะมาหน้านี้ให้เรา ขอโทษทีพอเรากดตรงนี้แล้ว เราก็คือ ออกจาก ไอ้นี่ได้เลยออกจากแอปได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้เราก็มาเข้ามาธนาคารของเราเนี่ย มาล็อกอินเข้าธนาคารของเราเนาะ อันนี้รูปนี้คือว่าเราเคยมีประวัติการโอนให้เขาแล้วไง มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นมาในประวัติการโอนอะเราก็จิ้มมา มันก็จะมีเนี่ย มีหมายเลขบัญชีโดยอัตโนมัติแล้ว เพราะว่าเราเคยมีประวัติการโอนกับเขาแล้ว นี่หมายเลขบัญชีของเขา และทีนี้ เราก็มากดตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเคยมีประวัติการโอนแล้ว เราก็มากดตรงนี้เลย กดตรงนี้เลย โอน ใส่มันมีจำนวนเงินมีอะไรเงี้ย เออ แล้วก็กด ใส่จำนวนเงิน หมายเลขบัญชีไม่ต้องใส่เพราะว่าเรามีแล้ว แล้วเราก็กดนี่เลย กดโอนเลย นะ อันนี้วันที่ไม่ต้องไปใส่ใจกับมันนะคะ เพราะว่านันถ่ายรูปไว้นานแล้วเนาะ อ้าว อันนี้ในกรณีที่เราเคยมีประวัติการโอนกับเขาแล้วนะ มีประวัติมีบัญชีมีอะไรแล้ว พอนี้ไปดูถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีประวัติการโอน ทีนี้ ถ้ายังไม่มีประวัติการโอนมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะมากรอก พอเราล็อกอินเข้าไปในบัญชีของเราเสร็จแล้วเราก็มากดตรงแบบเนี้ย มันจะมีที่ให้กดเนี่ย มันจะมีตัวแบบนี้ให้กด เนี่ย คำว่าอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แบบว่าให้กดโอนเงินเนี่ย เลือกโอนเงินอะไรเงี้ย เราก็กดตรงนั้น กดไปแล้วมันก็จะลิงก์มาหน้านี้ให้เราใส่จำนวนเงิน เนี่ยบรรทัดที่ขีดตรงแดงๆขีดแดงๆเนี่ยไปเนี่ย อันแรก เนี่ยให้ใส่จำนวนเงิน ที่เราจะโอนไปที่เราทำรายการโอนกับ ของโปรแกรม TransferWise น่ะให้เราใส่จำนวนเงินไป แล้วตรงนี้ให้เราพิมพ์ชื่อว่า TransferWise ให้เราพิมพ์ชื่อว่า TransferWise นะคะ พอ อันที่3เนี่ยขีดแดงๆที่3ทีเนี้ยก็ให้เราใส่หมายเลขบัญชีของ TransferWise ที่ให้เรามาที่เราบอกว่าให้ถ่ายรูปไว้หรือว่าจดไว้ เอาตรงนั้นแหละมากรอกเนาะที่ว่าคำว่าหมายเลข IBAN ของเขาอะเอาตรงนั้นแหละมากรอกลงไปตรงเนี้ย พอเนี้ยมานี่แหละ Reference number นี่แหละ ตรงที่เราบอกว่าให้จดไว้อะ ที่เราบอกให้จดไว้ตั้งแต่แรกอะที่มันเป็น Verwendungszweck นะ เอาตรงนั้นแหละมากรอกลง มันจะมีตัวอักษรหนึ่งตัว แล้วก็มีตัวเลขประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละ เราเอาตัวนั้นแหละ ที่บอกว่าให้จดไว้นั่นแหละ เอามากรอกลงตรงนี้ พอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามากดตรงนี้เลย กดตรงที่วงไว้แดงๆข้างล่างเนี่ย คือเราทำการโอนเงินไปให้เขาแล้ว พอเราทำการโอนเงินไปให้เขาแล้วทีนี้ อันนี้ถือว่าเป็นจบการจบเนาะ ทีนี้ก็รอรับอีเมลจาก Transfer Wise ได้เลย รอรับอีเมลเขาจะส่งอีเมลมาให้เราว่าเออตอนนี้อ่ะเราได้รับเงินจากคุณแล้วนะ เราจะทำการโอนเงินของคุณเนี่ยไปที่ธนาคารปลายทางที่คุณจะโอนไปให้ที่เมืองไทยอะไรเงี้ย เออเขาก็จะแจ้งอีเมลมาให้เราเป็นระยะระยะเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนันจะมาทำว่าถ้าเกิดว่าเราทำรายการโอนไปกับ Transfer Wise แล้ว ถ้าเราจะยกเลิกเราจะทำยังไง เดี๋ยวคลิปต่อไปนันจะทำนะทำการแบบว่ายกเลิกการโอนให้ดู แต่ว่าอันนี้คลิปนี้เอาการโอนไปก่อนเนาะ มันจะได้ไม่สับสน โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของนันด้วยนะคะ เนี่ยชื่อ YouTube นี่เลยตรงที่เหมือนอย่างที่หัวกระดาษเลย เหมือนอย่างที่หัวกระดาษตรงนี้นะคะ แล้วก็ชื่อช่อง YouTube เนี่ยในโลโก้ก็มีชื่อช่อง YouTube นะคะ เข้าไป search ดูได้ search ดูแล้วก็เลือกดูคลิปได้ว่าจะดูคลิปไหนนะ จะพยายามทำคลิปลงเยอะๆนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของเราเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามหรือว่าฝากดูคลิป หรือว่าฝากกด Subscribe อะไรให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าอธิบายขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะ คอมเมนต์ถามได้ในคลิปได้นะคะ ตอนนี้เปิดให้คอมเมนต์ให้ทุกคนได้คอมเมนต์ได้แล้วเนาะ มีอะไรจะพูดคุยกันหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ